ก็ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆนาๆทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ น้าไก่เพิ่งจะออกมาที่หมายนะครับผม ก็อยู่บ้านเหงาๆครับ ก็เลยคิดว่า จะออกมานั่งตกปลาเพลินๆนะครับ ก็การตกที่ใช้ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นนี่นะ1คันนะครับ เป็นการตกสปิวนะฮะ สปิว2ตะขอนะครับผม ตาเบ็ดก็เป็น 0.5 นะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะ นี่นะครับ ส่วนรอกก็จะเป็นรอกเบอร์ 2,000 นะ ตัวเล็กๆนะครับผม คันก็เป็นคันสปิวนะครับ8ฟุต แล้วก็มีตีหน้าดินทิ้งไว้1คันนะครับ วันนี้เอาคันเบ็ดมาแค่2คันนะฮะ ไม่ได้มาหวังปลาอะไรมากมายนะ แค่มา หัดฝึกตกสปิวนะฮะ เพิ่มทักษะให้ตัวเองนะครับผม ก็เหยื่อตกสปิววันนี้นะไก่ก็จะใช้เป็นกลูเตนนะครับ ของร้านหลิวลิซึมนะฮะ แล้วก็ผสมไฮเกรด33นะครับ แค่นั้นเอง ส่วนผลประกอบการจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ น้าไก่ก็น่าจะนั่งตกถึงประมาณ4 โมงเย็นแหละครับ เพราะว่าหมายนี้ ดูแล้วไม่น่าจะโดนแดดไล่นะ อ๋อลืมบอกนะฮะหมายนี้นะครับ สะพานข้างหลังที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นสะพานข้ามไปเพื่อที่จะเข้าบ่อกังหันลมนะฮะ ส่วนด้านหน้าทางนู้น ก็จะเป็นปากทางเข้าคลองเปรมนะครับเวิร์กพอยต์อยู่ห่างประมาณ2 กิโลนะ ผ่านเวิร์กพอยต์มาก็จะมาเจอหมายนี้นะครับ ใต้ต้นคูนนะครับผมแล้วก็จะมีสะพานสีส้มนะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นบ้านเรือนไทยนะครับเดี๋ยวน้าไก่แพนกล้องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอลงเหยื่อก่อน แล้วเดี๋ยวเสร็จจะไปหมุนกล้อง ให้ดูหน้าหมายอีกทีหนึ่งนะครับ ลมก็แรงนะวันนี้อากาศเย็น ไม่รู้ปลาจะกินเหยื่อดีไหมนะครับมา เที่ยงครึ่งแล้วเกือบบ่ายโมงแล้วนะครับผม โอ้ย มือใหม่นะครับนี่ลืมเปิดหน้ารอกไปหนึ่งทีนะฮะ เอาใหม่ สำหรับ เหยื่อหน้าดินวันนี้นะฮะน้าไก่ก็จะใช้เป็น โอเมก้าสูตร4นะครับ โอเมก้า4แล้วก็ผสมกับขนมปังครับขนมปังขาวนะ นี่นะเพื่อนๆปั่นมามันจะละเอียดหน่อยนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราดูสภาพหน้าหมายของเราวันนี้นะครับ นี่นะ จะมีบ้านทรงไทยอยู่ประมาณนี้นะครับ น้าไก่ก็จะตีประมาณฝั่งขวามือของเสาไฟนู่นแหละครับ ก็ตีไล่ไปตามชายหญ้าครับผม ตรงไหนที่คิดว่ามันจะพอมีปลาอยู่ก็ตีไล่ดูครับเบ็ดคันเดียว นะฮะ โอเค ตั้งกล้องน่าจะประมาณมุมนี้นะ ครับผม หลังจากเปิดกล้องนะฮะก็มีปลานิลไซส์ปลาเกลือมาแล้วนะครับแต้มแรก เก็บทอดนะครับเพื่อนๆตัวแค่นี้นะฮะ ไม่ดราม่ากันนะ ตกปลาคลองธรรมชาติครับไม่มีอะไรใหญ่มากมายหรอก ตกได้แล้วก็ไปทำกินนะครับ วันนี้จุดที่น้าไก่ลงนี่ถือว่าน้ำดีนะครับน้ำสวยเลย แต่ปลาไม่ค่อยตัวใหญ่ครับมันไม่เหมือนขึ้นไปลึกๆอย่างเลยแถวโรงประปาแถวโรงปูนขึ้นไปทางนู้นปลามันตัวใหญ่กว่านี้นะ อ๋ออยู่ไหมตอนนี้ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ว่า โอเคนะครับนี่นะครับ สายทำปลาเค็มได้เพื่อนๆไม่น่าเกลียด นี่นะครับเพื่อนๆเหยื่อมีอยู่แค่นี้นะ หมดก็กลับบ้านนะครับ เอาอย่างนั้นเนี่ย มีแต้มนะครับเพื่อนๆปลาอะไรเนาะ เป็นตะเพียนน้อยนะครับนี่นะ เก็บนะเอาไปทอดกรอบนะครับ โอ้ กำลังเก็บของ ตะเพียนสวยๆนะเพื่อนๆนี่นะครับโอ้เบ้งเลย นะครับตัวใหญ่กว่าลอกนะไก่ นี่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมันจะหลุดไม่ได้กินซะก่อนนะครับ แบบนี้เป็นปลานิลนะเพื่อนๆนะ ผม แต้มครับ วันนี้ก็ถือว่าไม่เหงานะเพื่อนๆนะปลากินเรื่อยๆนะครับไม่ห่างมาก ครับผม ตะเพียนสวยๆแม่งหนึ่งแต้มนะฮะ ลมมันแรงนะครับ นึกว่าไม่มีปลานะ มันตึกตักตึกตักอยู่ นี่นะครับ สภาพหน้าหมายรวมๆวันนี้นะครับ มาจากขวามือฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นทางเข้าฝั่งเวิร์กพอยต์นะครับผม หน้าหมายก็จะมีบ้านเรือนไทยให้ดูเป็นตัวอย่าง จำง่ายๆครับ ผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆตก2 ชั่วโมงนะน้าไก่มาถึงเที่ยงครึ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย2 โมงครึ่งนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลังจะมีทำเลประมาณนี้ แดดไล่หลังแล้วครับ เก็บของกลับบ้านกัน